สวัสดีครับเด็กๆเป็นประจำเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับ MusicEd สื่อการสอนดนตรีนะครับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับดนตรีนะครับที่นี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดใส่กระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากช่อง MusicEd ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีไทยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลย องค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ หลายคนคงจะเคยได้เรียนรู้มาแล้วบ้างเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับผมในช่วงชั้นที่ผ่านๆมานะครับผมหรือถ้าใครยังไม่ได้เรียนรู้มาสามารถไปเรียนย้อนหลังกันได้นะครับผม และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในช่วงชั้นนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเรียนรู้ที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับผมช่วงชั้นที่ผ่านๆมาเราอาจจะเรียนแค่ไม่กี่อย่างนะครับในส่วนขององค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมเราจะมาเรียนรู้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าคุณครูจะอธิบายแล้วก็เล่าถึงองค์ประกอบของดนตรีไทยให้เด็กๆทุกคนได้ทราบก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปทดลองเรียนรู้กันนะครับไปฟังเพลงแล้วก็ลองวิเคราะห์กันว่าในแต่ละส่วนตรงไหนคือองค์ประกอบส่วนไหนของดนตรีไทยกันบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบกันก่อนว่าองค์ประกอบของดนตรีไทยนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ องค์ประกอบของดนตรีไทยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันทั้งหมดมีอยู่7อย่างนะครับผมได้แก่ 1. เสียง 2. จังหวะ 3. ทำนอง 4. พื้นผิวของดนตรี 5. เสียงประสาน 6. สีสันของเสียงและ 7 รูปแบบหรือคีตลักษณ์ เราจะมาเรียนรู้กันทั้งหมด7ส่วนด้วยกันนะครับผมขององค์ประกอบของดนตรีไทยในวันนี้นะครับผมเราไปละเอียดทีละ ข้อเลยดีกว่านะครับ ข้อที่1นะครับก็คือเสียง เสียงอยู่ใสเสียง ไม่ใช่นั้นพี่ใหม่ไทยแล้วนะครับ <laughs> เสียงนะครับผมในทางดนตรีไทยเนี่ยหมายถึงเสียงที่เกิดจากการดีด สี ตี เป่า และเสียงการขับร้องหรือวิธีการอื่นๆในลักษณะของการบรรเลงเครื่องดนตรีนะครับผมลักษณะความแตกต่างของเสียงจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของเสียง4ประการนะครับผมได้แก่ 1. ระดับเสียงหมายถึงเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผมระดับเสียงเกิดจากความถี่ของการสั่นสะเทือนของวัตถุ ยิ่งมีความสั่นสะเทือนเร็วจะทำให้ระดับเสียงสูงนะครับผมส่วนถ้าความสั่นสะเทือนช้าเนี่ยจะทำให้ระดับเสียงต่ำนะครับผมเราสามารถเปรียบเทียบเสียงสองเสียงได้ว่าเสียงใดมีระดับเสียงที่สูงหรือเสียงที่ต่ำจากการฟังด้วยเสียงด้วยหูของเรานะครับผม เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงสูงเช่นขิมซอด้วงนะครับผม ถ้าเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงต่ำก็เช่นระนาดทุ้มฆ้องวงเป็นต้นนะครับผม องค์ประกอบที่2ที่ทำให้เกิดความแตกต่างของเสียงนะครับนั่นก็คือความสั้นยาวนะครับผมของเสียงหมายถึงระยะเวลาของเสียงแต่ละเสียงในการร้องหรือการบรรเลงนะครับความสั้นยาวจะทำให้เกิดเป็นจังหวะนะครับผมซึ่งเป็นส่วนสำคัญในดนตรีนะครับเราสามารถสังเกตความสั้นยาวของเสียงจากการบรรเลงหรือการร้องในแต่ละครั้งนะครับผมเช่นการกรนาฏหรือการสีซอที่มีลักษณะคล้ายๆกับลากเสียงให้ยาวนะครับผมหรือการร้องเอื้อนนะครับผมแต่ถ้า ในรูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นเสียงที่แบบยาวใช่ไหมครับแต่ถ้าเสียงสั้นๆก็อาจจะตีสั้นๆ เช่นตีระนาดเตรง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 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม องค์ประกอบที่3ก็คือความเข้มของเสียงนะครับหมายถึงน้ำหนักหรือความดังเบาของเสียงดนตรี หรือเสียงร้องที่บรรเลงออกมานะครับผมแล้วก็4ก็คือคุณภาพของเสียงหมายถึงเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวิธีการบรรเลงวัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี ขนาดหรือรูปทรงของเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันรวมไปถึง เพศ ช่วงวัยของผู้ขับร้องด้วยนะครับผม ส่วนที่2ขององค์ประกอบของดนตรีไทยนั่นก็คือจังหวะนะครับผมจังหวะหมายถึงการแบ่งส่วนของทำนองเพลงที่ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอนะครับออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะครับผมจังหวะในดนตรีไทยสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆได้แก่ 1. จังหวะสามัญนะครับหมายถึงจังหวะที่ใช้ในการนับจังหวะในใจไม่มีเครื่องดนตรีใดๆเป็นตัวกำหนดจังหวะนะครับผม2ก็คือจังหวะฉิ่ง หมายถึงการกำหนดจังหวะ ด้วยเสียงของการตีฉิ่งนะครับผมจะเป็นชิงฉับชิงฉับนะครับผมซึ่งจะแบ่งออกเป็น3รูปแบบก็คือนะครับ อัตราจังหวะแบบ3ชั้นนะครับจะเป็นเพลงที่มี ความเร็วที่ช้านะครับผมอัตราจังหวะ2ชั้นก็จะมีความเร็วที่ปานกลางนะครับผมแล้วก็อัตราจังหวะชั้นเดียวจะหมายถึงบทเพลงที่มีความเร็วนะครับถือว่าเร็วนะครับผม และ3ก็คือจังหวะหน้าทับนะครับหมายถึงการกำหนดจังหวะด้วยเครื่องดนตรีนะครับผมพวก กลองตะโพนนะครับผมหน้าทับก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับเช่นหน้าทับปรบไก่หน้าทับ2ไม้แล้วก็หน้าทับพิเศษนะครับผม องค์ประกอบที่3นะครับผมของดนตรีไทยก็คือทำนองนะครับผมทำนองหมายถึงเสียงสูงต่ำเรียงสลับกันไปนะครับผมทำนองเพลงไทยเนี่ยเกิดจากการนำเสียงต่างๆนะครับผมมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันนะครับประกอบเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือทำนองหลักหรือทำนองของลูกฆ้องนะครับหมายถึงทำนองที่เป็น ทำนองจริงๆของเพลงไทยนะครับผมซึ่งเขาจะยึดเสียงของ ฆ้องเป็นหลักหรือเขาจะเรียกว่าทางฆ้องนั่นเองนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือทำนองตกแต่งหรือการแปรทำนองนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ตามเครื่องดนตรีต่างๆเช่นระนาดขลุ่ยซอเป็นต้นนะครับผมซึ่งก็จะมารวมกันก็จะเกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม องค์ประกอบที่ 4 ก็คือพื้นผิวของดนตรีนะครับผมพื้นผิวของดนตรีหมายถึงเสียงที่เกิดจากแนวทำนองหลายแนวมาผสมกันมีทั้ง ทำนองในแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับซึ่งแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆได้แก่พื้นผิวแบบทำนองเดียวนะครับเป็นลักษณะของดนตรีที่มีทำนองเดียวไม่มีเสียงประสานเช่นการขับร้องเพลงไทย การเดี่ยวปี่การเดี่ยวซอเป็นต้นนะครับผมแล้วก็2คือพื้นผิวแบบ ผสมผสานนะครับผมถ้าพูดแบบภาษาอังกฤษหน่อยก็ heterophony นี่เป็นไงนะครับผมเป็นลักษณะของดนตรีที่มีหลายทำนองนะครับเป็นการประสานเสียงในแนวทำนองมีผู้บรรเลงตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ผู้บรรเลงแต่ละคนก็จะ บรรเลงในทางของตัวเอง หรือพูดอีกในหนึ่งคือการบรรเลงแบบหลายๆเครื่องดนตรีนั่นเองนะครับผม องค์ประกอบที่ 5 แล้วนะครับผมองค์ประกอบที่ 5 ของดนตรีไทยก็คือเสียงประสานนะครับผมเสียงประสานหมายถึงระดับเสียงตั้งแต่2เสียงขึ้นไป ที่ร้องหรือเล่นในขณะเดียวกันนะครับผมลักษณะของการประสานเสียงมีอยู่ด้วยกัน หลายลักษณะนะครับผมลักษณะวิธีการประสานเสียงของดนตรีไทยนะครับมีดังนี้ 1. การประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกันนะครับผมเป็นการบรรเลงดนตรีด้วยเครื่องดนตรีที่หลากหลายชนิดนะครับผม 2 ก็คือการประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน ที่ทำพร้อมกันได้ก็อาจจะมีระนาด ขิมฆ้องวงเป็นต้นนะครับผมแล้วก็3ก็คือการประสานเสียง โดยการทำทางในการบรรเลงดนตรีไทยซึ่งอาจจะบรรเลงโดยระนาดเอกระนาดทุ้มนะครับผมต่างก็มีอิสระในการสร้างสรรค์นะครับ การบรรเลงในแต่ละทางของตัวเองนั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อมาผสมกับ ทำนองหลักก็คือทำนองทางฆ้องเนี่ยก็จะเกิดความไพเราะเป็นการประสานเสียงที่ ดูลงตัวแล้วก็กลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะครับผม องค์ประกอบต่อไปนั่นก็คือ องค์ประกอบที่6นะครับสีสันของเสียงนะครับสีสันของเสียงหมายถึงคุณลักษณะของเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายประการนะครับผมดังนี้ก็คือ 1 วิธีการบรรเลงหมายถึงวิธีการทำให้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเกิดเสียงขึ้นนะครับเช่นการดีดสีตีเป่าหรือวิธีการอื่น นะครับผม 2 ก็คือวัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี หมายถึงสิ่งที่นำมาทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับได้แก่ ไม้ เหล็ก พลาสติก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเป็นลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำนะครับผมแล้วก็3ก็คือขนาดและรูปทรง นะครับผมขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีความยาวมีความกว้างรวมไปถึงถ้าเป็นนักร้องก็เช่น เพศชายเพศหญิงนะครับเป็นเด็กนะครับเป็นวัยรุ่นเป็นคนแก่อย่างนี้นะครับผมนี่ก็เป็นสีสันของเสียงนะครับผม ส่วนสุดท้ายองค์ประกอบสุดท้ายก็คือองค์ประกอบที่ 7 รูปแบบหรือคีตลักษณ์นะครับผมรูปแบบหรือคีตลักษณ์เนี่ยหมายถึงลักษณะรูปแบบหรือลักษณะโครงสร้างของเพลงไทยนะครับซึ่งมีรูปแบบใหญ่ๆดังนี้ก็คือ 1. เที่ยวร้องหรือทางร้องคือการนำบทกลอนหรือบทวรรณคดีเนี่ยมาขับร้องให้ไพเราะและใช้จังหวะคอยควบคุม เราอาจจะเห็น ตาม ละครจากจักรวงศ์ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมได้แบบนั้นนะครับคือมีแต่เสียงร้องนะครับผมแล้วก็ตีกลับตีฉิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับผม2ก็คือเที่ยวเก็บหรือทางเครื่องคือการใช้เครื่องดนตรีเนี่ยมาบรรเลงรับจากการร้องโดยมีทำนองที่สอดคล้องกับทางร้องเป็นอย่างดีนะครับผม3ก็คือลีลาของเพลงหมายถึงการสร้างสรรค์เพลงออกมาให้มีรูปแบบของลีลาเพลงที่แตกต่างกันออกไปเช่นเพลงลูกล้อลูกขัดเพลงเก็บเพลงกรอเพลงเดี่ยวเป็นต้นนะครับผม และนี่ก็คือองค์ประกอบของดนตรีไทยทั้ง 7 องค์ประกอบนะครับก็คือเสียงจังหวะ ทำนองพื้นผิวของดนตรีเสียงประสานสีสันของเสียงแล้วก็รูปแบบหรือคีตลักษณ์นะครับผมบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหคุณครูพูดเร็วจังเลยนะครับฟังไม่ทันหรือบางคนฟังทันแต่ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะฟังอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่เข้าใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นตัวอย่างหรือยังไม่ได้เปรียบเทียบวิเคราะห์ตามตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับผม เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณครูก็เตรียมบทเพลงดนตรีไทยมาให้เด็กๆได้ลองฟังกันแล้วก็มาวิเคราะห์ร่วมกันหลังจากเพลงจบนะครับว่า คือเสียงคือจังหวะคือทำนองคือพื้นผิวของดนตรีเสียงประสานสีสันของเสียงหรือส่วนไหนคือรูปแบบหรือคีตลักษณ์นะครับผมหลังจากฟังเพลงนี้แล้วเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตรงไหนคือส่วนไหนเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นไปลองฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆฟังดูแล้วโอ้โหจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ยาวพอสมควรเลยถูกไหมครับเราฟังมาเนี่ยยาวพอสมควรเลยแต่ที่คุณครูเลือกเพลงนี้มานะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย เราได้เห็นเครื่องดนตรีแทบจะครบทุกอย่างของวงดนตรีไทยเลยนะครับผมแล้วก็ มี นะครับผมจังหวะนะครับหลายจังหวะด้วยเด็กๆก็จะเห็นความแตกต่างของจังหวะในแต่ละจังหวะนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูทีละองค์ประกอบเลยดีกว่าว่าองค์ประกอบของดนตรีไทยที่อยู่ในบทเพลงนี้ อยู่ตรงไหนและเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นที่องค์ประกอบแรกเลยนะครับผมก็คือเสียงที่อยู่ในบทเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เห็นได้ชัดเจนเลยตั้งแต่อันดับหนึ่งก็คือระดับเสียง เป็นยังไงครับระดับเสียงนี่ครบเลยตั้งแต่เสียงต่ำที่สุดในดนตรีไทยจนถึงเสียงสูงที่สุดในดนตรีไทยเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะมีเครื่องดนตรีครบทุกชนิดเลยนะครับผมมีทั้ง ฆ้องวงใหญ่ระนาดทุ้มเห็นไหมครับที่เสียงต่ำๆนะครับผมแล้วก็เสียงสูงๆเช่น ซอด้วง เห็นไหมครับซอด้วงนี่เสียงสูงนะครับผมมีครบเลยนะครับผมแล้วก็มีซอสามสายด้วยที่อยู่ด้านหน้านะครับผม ความสั้นยาว ของเสียงเป็นยังไงครับความสั้นยาวของเสียงก็มีครบมีทั้งการกรอ ในระนาดหรือ ของในซอก็มีนะครับช่วงเสียงที่ยาวแล้วก็ช่วงเสียงที่สั้น ตัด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 อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมช่วงท้ายๆถ้าเด็กๆดูอย่างชัดเจนนะครับผมถ้าใครยังไม่เห็นสามารถย้อนกลับไปดูได้หลังจากที่คุณครูพูดถึงองค์ประกอบแล้วแล้วกันนะครับผมความสั้นยาวนี่ก็มีครบเลยนะครับผมความเข้มของเสียงนะครับผมมีทั้งการทำแบบเสียงที่ดัง นะครับผมก็คือพอเล่นโหมโรงพร้อมๆกันแล้วเนี่ยก็เกิดเสียงดังขึ้นมาแต่ช่วงเริ่มแรกเป็นไงครับเสียงเบาๆนะครับผมเสียงช่วงที่ซอขึ้นมาก่อนต้นเพลงเนี่ยก็เสียงเบาๆนะครับพอปลื้บขึ้นมารับทั้งวงก็เสียงดังหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็คุณภาพของเสียงเป็นไงครับ คุณภาพของเสียงก็ครบเลยเพราะว่ามีแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันนะครับผมทั้งด้วยตัวเครื่องดนตรีด้วยแล้วก็ลักษณะนะครับขนาดของเครื่องดนตรีด้วย นะครับผมต่อไปเรามาดูที่ จังหวะนะครับผมจังหวะเห็นไหมครับเราจะมีเห็นฉิ่งที่อยู่ตรงกลางเลยหลังซอนะครับผมแล้วก็เราจะได้ยินเสียงแล้วก็เห็นเสียงของกลองนะครับผมเสียงของกลองเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นถึงจังหวะฉิ่งแล้วก็จังหวะหน้าทับ เด็กๆยังไม่ต้องไปจำนะว่าจังหวะหน้าทับอะไรเพราะว่า เดี๋ยวถ้าอธิบายเรื่องหน้าทับเนี่ยยาวมากนะครับผมให้เห็นแค่จังหวะฉิ่งก่อนจังหวะฉิ่งนะครับช่วงแรกจะเป็นจังหวะ2ชั้น จังหวะ2ชั้น ชิง ฉับประมาณนี้ชิงฉับก็คือจังหวะปานกลางในช่วงแรกนะครับผมช่วง หลังๆมากลางๆเพลงมาจะเริ่มเร็วขึ้นกลายเป็นจังหวะชั้นเดียว เราสังเกตที่ฉิ่งนะครับฉิ่งก็จะตีเป็น ตอนแรกจะตีเป็นชิง ฉับใช่ไหมครับ หลังๆมาก็จะเป็นชิงฉับชิงฉับชิงฉับเร็วขึ้นเห็นไหมครับจังหวะเนี่ยมี2จังหวะเลยในบทเพลงเพลงนี้นะครับผมต่อไปไปดูที่ทำนอง นะครับผมทำนองอย่างที่บอกแล้วทำนองหลักของดนตรีไทยอยู่ที่ฆ้องวงนะครับผมอยู่ที่ฆ้องวงใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆพยายามตั้งใจฟังเสียงฆ้องวงใหญ่นะครับผมเราจะเห็นเป็นทำนองหลักเดินไปเรื่อยๆฆ้องวงใหญ่ก็จะเล่นไปเรื่อยๆแต่จะมีในส่วนของซอ ส่วนของระนาดนะครับผมที่เล่นในการแปรทำนองแตกต่างกันไปนะครับผมเพลงนี้อาจจะแปรทำนองไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็เห็นอยู่ในหลายๆท่อนในหลายๆจุดที่มีการแปรทำนองแล้วก็กลายเป็นนะครับผมทำนองที่สอดประสานกันต่อไปนะครับในบทเพลงเพลงนี้นะครับผม องค์ประกอบที่4พื้นผิวของดนตรีเป็นยังไงครับพื้นผิวของดนตรีอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ก็มี ในช่วงแรกจะเป็นการเดี่ยวซอขึ้นมาเดี่ยวซอ3สายขึ้นมาเลยใช่ไหมครับก็จะไม่มีเสียงอื่นเลยแต่ช่วง พอมารับวงพร้อมกันก็จะเริ่มได้ยินครบทุกเครื่องดนตรีแล้วนะครับผมก็จะเป็นการมีนะครับ พื้นผิวของดนตรีที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับสอดรับสอดประสานกันไปนะครับผม องค์ประกอบที่5ก็คือเสียงประสานเมื่อ ดนตรีเล่นสอดรับสอดประสานกันแล้วในช่วงนะครับหลังจากที่ซอเดี่ยวมาในช่วงแรกเนี่ยนะครับผมก็จะมีการสอดประสานกันอย่างที่บอกไปว่าการสอดประสานมีทั้งสอดประสานของเครื่องดนตรีชนิดเดียวกันหลักๆก็จะมีฆ้องวงระนาดทุ้มระนาดเอกใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่ามีการทำประสานเพราะว่า1ก็คือเล่น2มือเห็นไหมครับ2มือเห็นชัดก็คือระนาดเนี่ยเล่น2มือนะครับมือซ้ายกับมือขวานั่นคือการเล่น โน้ตตัวเดียวกันนะครับส่วนใหญ่จะเล่นโน้ตตัวเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ แล้วก็มีการประสานเสียงนะครับ พร้อมกันแต่เป็นการ เล่นคนละเครื่องดนตรีกัน ก็เพราะว่า มีเครื่องดนตรีหลากหลายนะครับผมแล้วก็ทำนองจะคล้ายๆกันนะครับผมบางโน้ตเนี่ยก็จะเล่นทำนองที่ตรงกันบางท่อนนะครับก็จะเล่นทำนองที่ตรงกันแล้วก็มีโน้ตที่ตรงกันด้วยนะครับผม แล้วก็การประสานเสียงโดยการทำทางอย่างที่บอกไปว่าฆ้องวงก็บรรเลงทำนองหลักไปแล้วก็จะมีเห็นไหมครับมีซอมีระนาดที่ บรรเลงนะครับ ทางของตัวเองไปนะครับก็สอดรับสอดประสานกันเป็นการบรรเลงที่ลงตัวมากๆนะครับผมถ้าเรา ฟังแบบผ่านๆเราอาจจะสังเกตว่าดนตรีไทยทำไมมีทำนองเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำนองของดนตรีไทยเนี่ยแต่ละเครื่องเนี่ยก็เดินไปของใครของเราแต่สอดรับกันนะครับอย่างสวยงามลงตัวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กๆลองตั้งใจฟังให้ดีๆแล้วกันสามารถไปย้อนกลับไปฟังได้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมองค์ประกอบที่6นั่นก็คือสีสันของเสียงนะครับผมสีสันของเสียงบทเพลงนี้นะครับ ก็พูดได้ว่ามีครบเลยทั้งการดีดสีตีเป่า ใช่ไหมครับครบทุกเครื่องดนตรีเลยแล้วก็มีวัสดุที่ใช้นะครับของเครื่องดนตรีเนี่ยก็มีความหลากหลายเพราะว่ามีเครื่องดนตรีหลากหลายนะครับผมแล้วก็ขนาดรูปทรงของเครื่องดนตรีด้วยก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นทำให้เกิดสีสันของเสียงที่ หลากหลายมากเลยนะครับผม ในส่วนของ องค์ประกอบที่ 7 ก็คือรูปแบบและคีตลักษณ์นะครับผมในบทเพลงนี้จะไม่มีการร้องเพลงนะครับผมไม่มีการขับร้องเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่เห็นในส่วนของ ทางร้องหรือเที่ยวเก็บที่มาเป็น ทางเครื่องในการมาเล่นรับ เสียงร้องนะครับผมแต่เราจะเห็นเป็นยังไงครับเห็นลีลาของเพลงที่มีลูกล้อลูกขัดกันเห็นไหมครับตึ้ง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 เล่นลูกล้อกันอย่างนี้สลับเครื่องกัน เครื่องดนตรีเครื่องหนึ่งก็จะเล่นเมโลดี้นี้อีกเครื่องดนตรีก็จะเล่นเมโลดี้เดิมนี่แหละล้อกันไปล้อกันมาอย่างนี้เห็นไหมครับก็จะเห็น ในส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นคีตลักษณ์และฟอร์มของบทเพลงนี้ ในส่วนของรูปแบบหรือคีตลักษณ์เนี่ยเราอาจจะรวมไปถึง ประเภทของบทเพลง ได้ด้วยนะครับเช่นเพลงเถาเพลงตับนะครับผมซึ่งก็จะมีรูปแบบนะครับผมของบทเพลง ที่เป็นเฉพาะทาง พูดง่ายๆถ้าเพลงเถานี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้เพลงตับก็จะเป็นรูปแบบนี้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเพลงเถาหรือเพลงตับนั้นเป็นของใครเป็นผู้ประพันธ์ด้วยนะครับผมซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับ ของทางในส่วนของดนตรีสากลเหมือนกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนะในส่วนของดนตรีสากลนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆหลังจากที่ได้ฟังเพลงไปแล้วแล้วก็ได้เรียนรู้ไปช่วงแรกแล้วพอเราลองนำบทเพลงที่ได้ฟังมาวิเคราะห์ตาม องค์ประกอบของดนตรีที่คุณครูได้อธิบายไปในช่วงแรกเราจะเห็นภาพชัดเจนและมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาเราฟังไปด้วยแล้วเราคิดตามไปด้วยเห็นไหมครับมันจะทำให้เห็นภาพของดนตรีมากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าถ้าเรารู้จักกับองค์ประกอบของดนตรีนะครับพอเราไปฟังเพลงหรือไปชมคอนเสิร์ตตามงานต่างๆเนี่ยจะทำให้การชมดนตรีหรือการฟังดนตรีของเราเนี่ยได้เรียกว่ามีคุณภาพแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราฟังแล้วเรารู้สึก ไม่สนุกเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าดนตรีนั้นนะครับผมมีความน่าสนใจอะไรบ้างแต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่าองค์ประกอบของดนตรีไทยมีแบบนี้แบบนั้นมีส่วนนั้นส่วนนี้จะทำให้เราตั้งใจฟังมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะวิเคราะห์ตามว่าเอ๊ะตรงนี้คือทำนองนะตรงนี้คือจังหวะตรงนี้คือเสียงประสานตรงนี้คือคีตลักษณ์หรือรูปแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเพราะฉะนั้น การทำให้เราที่เรารู้จัก องค์ประกอบของดนตรีเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถฟังเพลงได้อย่างมีความสุขแล้วก็เข้าใจในดนตรีมากยิ่งขึ้นนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมอยากจะฝากเด็กๆให้ลองไปฟังเพลงไทยนะครับจะเป็นเพลงไทยเพลงไหนก็ได้เพลงรูปแบบไหนก็ได้เพลงเถาเพลงตับอย่างที่คุณครูพูดมาก็ได้นะครับลองไปเลือกฟังดูนะครับผมแล้วก็ให้เด็กๆลองนะครับวิเคราะห์ ว่าองค์ประกอบของดนตรีไทยเป็นอย่างไรบ้างตามที่คุณครูได้อธิบายไปนะครับผมอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับผมอาจจะไม่ต้องละเอียดเหมือนคุณครูก็ได้นะครับผมเช่นเสียงมีเสียงเครื่องดนตรีอะไรบ้างจากการดีดการสีการตีการเป่าจังหวะเป็นยังไงช้าหรือเร็วหรือปานกลางนะครับผม พื้นผิวเป็นยังไงการประสานเสียงเป็นอย่างไรบ้างพูดแบบคร่าวๆนะครับกว้างๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับลองเขียนลงในสมุดแล้วก็ส่งที่คุณครูผู้สอนได้เลยแล้วกันนะครับผมส่วนเนื้อหาต่อไปพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วกันสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีครับ